ครับสวัสดีครับ ผมปุ้มนะครับ สายัณห์ รุ่งเรืองนะครับ เป็นรองประธานวิสาหกิจชุมชนบ้านเอื้ออาทรระยองวังหว้านะครับ ที่นี่เป็นชุมชน ขนาดกลางบ้าน 522 ครัวเรือนนะครับ เราเกิดปัญหาเรื่องของขยะมาตั้งแต่ปี 2554 นะครับ เราก็เริ่มมาจากการขยะด้วยตัวเองในปี 2556 ปี 2557 เราประสบความสำเร็จนะครับ ต้องบอกว่าความสำเร็จที่เราได้มาเนี่ยเกิดจากความร่วมมือของชาวบ้านทั้งหมดนะครับที่ต่างคนต่างเห็นปัญหาของขยะแล้วก็อยากจะทำให้ขยะของเรามันหายไปนะครับ เราก็จัดการขยะมาตั้งแต่ปี 57 ทุกประเภทของขยะเลยนะครับ จนปี 58 เราประกวดหมู่บ้านก็ได้รางวัลชมเชยระดับประเทศนะครับ ก็เราก็พยายามสร้างต่อยอดต่อเติมของเราไปเรื่อยๆ จนปี 59 เราประกวดชุมชนใหม่นะครับของกระทรวงพม.เราได้รางวัลการจัดการชุมชนยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งของประเทศ แล้วก็ได้ครองแชมป์มาอีก 3 ปีซ้อนนะครับ เป็นรางวัลที่ใหญ่ของชุมชนนะครับ ที่เราได้ระดับประเทศ 3 ปีซ้อนมานะครับ ส่วนตัวเราเองตัวผมเองก็ได้รางวัลบุคคลยอดเยี่ยมระดับประเทศด้วยของการจัดการขยะด้วยครับ ก็เป็นความสำเร็จของที่เราได้มาโดยการมีส่วนร่วมของคนทั้งชุมชนครับ
หัวใจของความสำเร็จคือ
หัวใจของเราก็คือประชาชน ถ้าเราไม่มีประชาชนที่ให้ความร่วมมือเนี่ยให้เราจัดการยังไงเราก็ไม่สำเร็จนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้อยู่อาศัยชาวบ้านด้วยที่เห็นความสำคัญแล้วร่วมพลังกันมาแยกขยะตั้งแต่ต้นทางครับ
เสื้อผ้าจำลองที่ให้คนแก่ติดเตียงนี่ดีมากเลย ดูไส้เดือน โอ้โหถ้าล้างรถนะลื่นปี๊ดเลย ค่ารับรองนะซักสีสดเลย
ครับ